เปิดภาพบีบหัวใจน้องวาเลนติน่าก้มมองเอสกันตพงศ์ให้กำลังใจพ่อไม่ห่าง เรียกได้ว่าอาการยังน่าเป็นห่วงที่ทำเอาแฟนๆช็อกไม่น้อยสำหรับพระเอกหนุ่มนิสัยดีมากความสามารถอย่างเอสกันตพงศ์บำรุงรัก ที่เมื่อจู่ๆได้หมดสติกลางเวทีบิ๊กดีเบตเวทีกรุงเทพของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่เจ้าตัวทำหน้าที่พิธีกรเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยขณะนี้หนุ่มเอสกันตพงศ์ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งร่างกายมีการตอบสนองต่อการรักษาแล้ว แต่ยังอยู่ในขั้นวิกฤต โดยทางด้านคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาได้มีการโพสต์อัปเดตอาการบอกว่าอาการของเอสยังอยู่ในขั้นวิกฤต และแพทย์ยังต้องติดตามเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังได้โพสต์ภาพของลูกสาวน้องวาเลนติน่า นั่งเฝ้าคุณพ่ออยู่ข้างเตียง ซึ่งเป็นภาพที่บีบหัวใจอย่างมาก ล่าสุดคิตตี้ได้โพสต์ภาพขณะกำลังอุ้มลูกสาวอยู่ข้างเตียงของพ่อเอส และเขียนข้อความระบุว่า Always by your side แปลว่าจะอยู่เคียงข้างเสมอ